สองแดนชายแดนชายพะนะ แดนชายคนแรกก็ พี่เลมอนค่ะ แล้วก็แล้วก็คนที่สองอันนี้อันนี้อันนี้แม่แม่น่าจะน่าจะเห็นผ่านๆในใน feed TikTok คือแกแกเป็นสายคอนเทนต์อ่ะ แล้วก็เคย เคยไปเต้นแทนพี่พีบ้าง เคยไปเต้นให้พี่พี่ลำไยนะคะ แล้วก็ หลายๆวง แล้วก็เป็นครูสอนเต้นด้วยนะคะ
ไม่อาบน้ำเลยว่าสิเป็นโมงอาบน้ำไปทานเที่ยงเลยไป
พี่โซบีอ่าใช่ค่ะ พี่โซบี
เฉลยแล้วว่ะเฉลยแล้วว่ะ
พี่โซบีพี่โซบีเจปาก่อนอ่าเห็นไหม เห็นไหมมีคนรู้จักละ ใช่ แกเป็นสายคอนเทนต์ แกแบบแกชอบทำคลิปลง TikTok อะไรเงี้ย ซึ่งผ่าน feed หนูบ่อยมาก เจปาเมืองไทย อ่า ใช่ใช่ นี่เห็นไหมแม่แม่รู้จักละ เนี่ย คือตั้งแต่วันนี้สามารถสามารถแนบภาพพี่เขาสองคนได้เลยค่ะ แล้วก็แฮชแท็ก แล้วก็แฮชแท็กแดนชายูกิได้เลยแดนชายูกิทองคำวางสิ คือตามที่อาจารย์โพสต์เลยค่ะ น่าจะเริ่มงานวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ รู้ค่ะน้องเขาไลฟ์บ่อยโซบีใช่ค่ะ แกแกไลฟ์สดบ่อยมาก เลื้อยแบบไม่มีกระดูกใช่ เต้นเก่งมาก ลายเต้นแบบเลิศ จึ้งเลยแหละ อืม ก็พอดีค่ะ จะให้จะให้แกมาทำทำโชว์ทำอะไรให้ เพราะว่าเมื่อคืนก็ส่งสคริปต์คร่าวๆให้ละ ก็คุยกันแล้วว่า เออมีแต่หมอลำเด้อไอเด้อสินะเดี๋ยวแล้วก็โอเค นี่แหละมันจะม่วนเออ ก็เลยส่งสคริปต์ไปมีลำเพิ่นลำยาวแล้วนู่นนี่นั่น อืม แล้วก็ แล้วก็ดึงเข้ากลุ่ม วงละตอนนี้นะคะ ก็น่าจะรอวันซ้อมนัดกันซ้อมแล้วก็ประชุมเกี่ยวกับเรื่องชุดเรื่องเดินทางเรื่องอะไรต่างๆค่ะ ใช่ลายลายเต้นคือแบบจึ้งเลยแหละ อืม แข็งแรงมาก ไม่ใช่อะไรคืออะหนูคือ เออคือคือหนูก็แบบมีมีไอจีพี่เขาอะไรเงี้ย แล้วทีนี้แกก็เลยแบบเออทักทักมาว่า เออ สมัครแดนชายครับอะไรเงี้ยหนูก็เลยถามว่าอ่ะจริงจังไหมอะไรเงี้ยค่ะแกก็เลยว่าจริงจังสิอ้ายอะไรเงี้ยหนูก็อ่ะโอเคหนูก็เลยแบบบอกพี่เชอเออพี่พี่พี่โซบีจะมานะอะไรเงี้ยก็เลยให้ให้ทักไลน์สรุปก็คือเป็น อ่าเป็นเป็นพี่โซบีค่ะ น้องบอลเขาเต้นเก่งโปรไฟล์ดีใช่ค่ะใช่ใช่ดีกี่คู่สอนเต้นเลยเด้ เออ อยู่คุยดีขอบคุณนะคะมากินข้าวเช้าได้อะไรกินคะ ดีเลยยูกิจะได้เรียนเต้นกับพี่โซบีด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันว่างเดี๋ยวทำคอนเทนต์กันค่ะ หนูกำลังคิดงานอยู่ว่าหนูจะเพิ่มอะไรดีแต่แต่อันนี้จะแจ้งแจ้งข่าวไว้ก่อนนะคะว่า ต่อต่อจากนี้นะคะที่อาโชว์ซิกแพคแน่นๆว่ะ <laughs> ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็น แนวหมอลำส่วนมากค่ะแล้วก็ เพื่อสีบ่ให้เป็นการแบบว่า อ่ะเอาเอาอย่างแรกเลยคือมันเป็นแนวที่หนูถนัดเนาะแล้วมันก็คือตัวตนของหนูจริงๆแล้วทุกครั้งที่หนูที่หนูได้ลองที่หนูได้เฮ็ดมันออกมา มันรู้สึก happy มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะมันรู้สึกมีความสุขมันรู้สึก ดีที่ได้ถ่ายทอดมันออกมาจากจากตัวของหนูเองหมอลำล้วนเลยเหรอฟัง <laughs> ฟังก่อนนะคะ <laughs> ฟังก่อนนะคะ อืมแล้วก็อาจจะมีทำโชว์ทำอะไรด้วยค่ะแล้วก็ แต่ช่วงท้าย ช่วงท้ายก็จะเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมี มีล็อกผสมบ้างมีแรปผสมบ้างมีวาไรตี้ผสมนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ช่วงแรกอาจจะเป็นแบบล่ำเพิ่นล่ำอย่างแบบล้วนๆเลยแล้วก็เฮดโชว์ค่ะ ก็คือหนูคิดมาสักพักแล้วแหละว่าอ่ะจริงๆแล้วคนคนที่เขามาดูหนูหน้างานเขาอาจจะอยากดูหมอลำก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า อ่ะถ้าเกิดว่าหนูไปเล่นแบบ ทับลายแนววาไรตี้แนวอะไรอย่างเงี้ยล้วนเลยทั้งสคริปต์เลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง เขาดูคนอื่นก็ได้ถูกไหมคะแต่อันนี้คือแบบป้ายมันขึ้นว่าอาสาหมอลำอินเตอร์เนาะหนูก็เลยแบบอ้าว ทำแนวหมอลำดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยปรึกษาอาจารย์พ่อด้วยว่าอ่ะหนูขอทำหมอลำได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็เลยนี่แหละค่ะจะเป็นหมอลำแล้วก็ ส่วนพี่บ่าวก็จะ เย้ ส่วนพี่บ่าวก็จะอ่าหลายๆเพลงมาสลับกับหมอลำอะไรเงี้ยค่ะ ถูกทางเลยแม่นเขาต้องเขาต้องฟ้อนหวานๆเด้ <laughs> เขาต้องฟ้อนหวานๆช่วยกันเด้ เน้นเอามันถึงแม้จะฟังไม่ค่อยออก เน้นเน้นฟังเน้นฟังกระเดื่องป่ะ แฟนบอกว่าเสียงอุ้ยขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะเพราะอะไรที่มันเป็น เฮาเฮ็ดอีหยังที่เฮาถนัดเนาะมันก็จะออกมาดีเสมอหนูเชื่อแบบนั้น ถามว่าหนูทำได้ทุกอย่างมันก็ได้ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ปิดกั้นทางความคิดว่าเออเราต้อง เฮาเป็นหมอลำเราก็ต้องร้องแต่หมอลำเสียนะหนูไม่เป็นแบบนั้น หนูฟังทุกแนวเพลงแต่ อุ้ยขอบคุณค่ะ แต่ นี่แหละเหมือนหนูว่าแหละถ้าเราทำอะไรที่เราถนัดมันก็จะออกมาดี จากดีอยู่แล้วมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเชื่อแบบนั้น ขอบคุณค่ะ อืมแต่เหมือนแต่เหมือนช่วงแรกที่หนูเข้ามาอันนี้หนูหนูยอมรับว่าอะ เรื่องอะ character ของทางค่ายด้วยแล้วก็ แล้วก็ ด้วยความ อืมแล้วก็ด้วยความอยากลองสิ่งใหม่ๆของหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่า ช่วงหนึ่งมีติติติเตือนกันมาว่าอ่ะหลงแนว สรุปแล้วจะเอาแนวไหนอะไรเงี้ย ก็ถูก ใช่ค่ะเพิ่นตีบ่ผิดเด้อันนี้ ก็ถูก ที่ช่วงหนึ่งมันดูจะหลงแนวไปเลย มันดู ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยขอบคุณค่ะทุกอย่างมันเปลี่ยนลุคมันเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมันเปลี่ยนอืม หนึ่งแหละด้วยความอยากรู้อยากลองแนวใหม่ อยากทำสิ่งใหม่ๆในความคิดกำลังแบบเออกำลังมีไฟแบบมันแรงเกินอะนะไฟมันแรงเกิน จนลืมคิดไปว่าอ่ะโอเคฉันจะทำแนวนี้แนวนี้แนวนี้แต่แต่ก็โอเคแหละค่ะ ด้วยด้วยช่วงแรกอ่ะอาจจะ อ่ะอาจารย์พ่อขอขอมาด้วยว่าอ่ะวาไรตี้เยอะขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงแรกๆงานแรกที่หนูมาหนูก็ร้องแต่หมอลำยาวรวดเลยอืม ซึ่งทางภาคกลางเขาอาจจะฟังกันไม่ค่อยออกบางพื้นที่นะคะบางพื้นที่ ที่ที่เขาไม่ฟังหมอลำจริงๆอ่ะเราก็ต้องเอาใส่เหมือนเดิมนะคะอันนี้หนูแจ้งก่อน แต่ก็จะยังคงมีสักสองก้อนสามก้อนโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนที่ วาไรตี้ยาวทั้งสคริปต์เลยมันมันหลงสนค่ะนะ หลงหลงสนหลงหลงลืมหลงหลงแนว สำลง อุ้ยขอบคุณค่ะ แต่ช่วงท้ายก็จะยังมี ล็อกเหมือนเดิมนะคะอ่า ได้พี่โซบีกับพี่เลมอนมาขอให้ปังๆขึ้นขอบคุณค่ะนี่แหละค่ะแล้วก็ อ่า ก็จะมีโชว์นี่แหละอ่ะให้ให้สาวๆได้กรี๊ดได้อะไรกันซึ่งขนาดเปิดแค่พี่เลมอนไปอ่ะวัน เปิดพี่เลมอนไปคนเดียวอ่ะ วันที่อยู่ระยองสาวๆคือแบบช่ำเลย ผลตอบรับดีมากกระแสตอบรับดีมากๆขอบคุณนะคะ แล้วก็รอดูอีก เชื่อว่าเชื่อว่าแฟนคลับพี่โซบีเยอะแน่นอน หมอลำอินเตอร์ส่วนใหญ่ฟังออกค่ะ ก็อาจจะเป็นอาสาวหมอลำล็อกไปอ่ะช่วงท้ายมันมีเพลงล็อกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูแต่หนูจะบอกไว้เลยว่าสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนก็คือเพลงปิดนะคะ หักบ่าวอีสานใต้คือออกออกบ่ได้เลย มันกลายเป็น signature ของหนูไปแล้วซึ่ง อย่างอย่างที่พี่ๆแม่ๆเห็นนะคะใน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  TikTok เราอะ คนเล่นสี่สามแสนคลิปแล้ว แล้วคือทุกครั้งที่หนูไปร้องที่ไหนเขาจะขอแต่เพลงนี้ตลอดเลยว่าเออ ฮักบ่าวอีสานใต้เนี่ยล่ะอย่าฟังแต่ใน TikTok สิแม่หนูก็เลยแบบเออเอาออกก็ได้ละล่ะ แล้วมันเป็นเพลงปิดเพราะว่า เพราะทุกครั้งที่ขึ้นฮักบ่าวอีสานใต้นี่คือพี่น้องสิหูเลยหนาห่านว่าเอาสิลงระบอกสินะคือเหมือนเหมือนเหมือนจะพร้อมใจกันรู้เลยว่าอ่ะลงแล้วอ่า ก็เลยกลายเป็น signature หนูไปแล้วเอาออกไม่ได้แล้วสามปีสี่ปีก็คือเก่า ใส่ถุงน่องรุ่นของอะไรหนูไม่แน่ใจอะค่ะมันเป็นอะไรนะ มันขึ้นมาสิบสามอะไรสัก จักยี่ห้ออย่างหนูก็ลืมเบิง แฟนพี่บอกน้องอยู่ร้องหมอลำพอขอบคุณค่ะมันเป็นสิ่งที่หนูแบบทำมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยอะค่ะ มาบัดที่นี่ เฮาอัปเดตเรื่องวงแล้วเฮาจะมารีวิวตำบักหุ่งได้ป่ะนี่พี่น้อง เราจะมากินตำบักหุ่งกันนะคะเพราะว่า เที่ยงครึ่งเราจะออกจากนี่กัน หนูบินบ่ายสามห้า โอ๊ยจานแม่บ่ได้มาเฮือนโดนพี่พีดีขึ้นอย่างนี่แหละค่ะเดี๋ยวหนูไปดูจริงๆอ่ะพี่เฟิร์สกลับด้วยค่ะจริงๆอ่ะวันว่างอ่ะวันพรุ่งนี้ถึงยี่สิบสามหนูจะไปเที่ยวเพราะว่าหนูอ่ะจองที่พักไว้แล้วจ่ายเงินไปแล้วด้วยก็เลยเกิดนี่แหละค่ะอุบิเหตุเมื่อคืนก็เลยอ่ะโอเคยกเลิกทริปแล้วก็จะบินไปดูคุณแฟนนะคะเป็นห่วงเป็นห่วงว่าไดดีจริงๆอ่ะวันนี้เขาว่าจะให้ไปงานต่อซะหนูก็เลยเออโทรบอกเมื่อคืนนี้แหละว่าเออคันหมอให้พักกับพักเด้อสนอกมันสิร่างกายเด้บ่แม่นเครื่องจักรคนเด้นี่สนอก
ที่ร้านเอาน้ำขวดได้ล้างหน้าน้ำอย่าง
อืมมันมันสิเป็นเรื้อรังนะแม่คันยังฝืนร่างกายเจ้าของ
ว้าวเออจะแซ่บวะมันถ้วยน้อยโพดวะ
หนูก็เลยไม่ให้ไปหนูก็เลยให้พักก่อนวันนี้แต่แต่ดูก่อนว่านางจะดื้อไหม
กวนมันเป็นแบบพี่วะ
พี่ก็ว่างซะละแม่
นะนี่
โอ้ย
มามาพี่เอามาพี่เอาเนื้อบ่ balance กันมาไป
อืมคือคุยกันแล้วเมื่อคืนบอกว่าให้ลาให้พักไปก่อนให้เศร้าซะก่อนแม่พิมพ์กับห่วง
มองเบิดนั่นแหละผู้ใดก็ได้
อืม
บอกว่าเอ้าเอาที่เหลือแซ่บแซ่บหอมหุ่ยๆแต่งตัวกันกินซะไปอาบน้ำ
แต่สิท่าเบิ่งนี่ล่ะมื้อนี้ว่าสิดื้อบ่สิเมื่ออีหลีบ่นี่เลิศเลิศไปเลยเมื่อกี้กินอุ้มรักไปแล้วนะคะน้ำผิวสวยขึ้นมากเลยอุ๊ยขอบคุณค่ะ
มันแซ่บจ้ะตัว แต่ว่าจะไปอาบน้ำ
กินก้อนก็ได้ได้ไหม
บ่แปรงฟันล่ะ
เอาแปลงไหม
<laughs>
ก็จะกินเขาเพื่อก่อนตัว
บ่แม่เฮ็ดธุระหลายอย่างเอาเลยอย่าได้ลืมอันนี้ค่ะหลวงพ่อ
<laughs> ใช่ถ้าไม่หายแล้วไปเต้นอีกนะมันจะเป็นยิ่งกว่าเดิมอีกทีนี้ แต่ก็เข้าใจเขาหลายๆอย่างด้วยอืม แล้วก็ให้อายแล้วผักซาที่ตูดแล้วเนี่ย แมน มาแคปปลาวะนี่ มีสิทธิ์เดินไม่ได้ใช่นี่แหละ อืม นี่แหละนุสิทาเบิงเนี่ยแหละว่าสิดื้อบ่มือนี่สิเมื่อมาอีหลีบ่ พอตอนนี้ท่านให้ตื่น มาค่ะ อืมหมูยอ อืมขอบคุณพี่บอลนะคะ ขอบปุ่น น้ำลายไหล มาค่ะมาค่ะ นี่ อืม อืม เลิศๆเลยแหละ อืมเนี่ยค่ะ เลิศๆเลย เช้านี้ มือแรกของมันก็หนักเลยนะคะ เป็นตะจูทั้งเครื่องบ่พี่น้องว่า เป็นตาพี่คะห้องน้ำอยู่ไหนคะ พูดเลิศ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  อืม อืม เนี่ย แซ่บครับ อืม โอ้ยหอนหอยผม อืม กินเหมือนบ่น้องวาย บ่เหมือนดอกค่ะหนูว่ามันหลายโพด อืม <laughs> อืม สวัสดีค่ะยามหาระดับคนนะคะ <laughs> เลยเห็นแม่ อืม อืมกินเป็นตาช่วงเลยอะ สุดๆค่ะ ตื่นมาอุ้ยอยากตำบักหุ่งเด้ติ ใครอยู่เอียแล้วเปิดร้านไว้ แม่พี่แม่พี่เมื่อไรไปน้ำจ้ะ อืมหนูไปจับมือพี่ที่วัดละหารละหารไร่ระยอง อืม เลิศเลิศเลิศ <laughs> มือมาวัดละหารไร่ถ้าจนความจำเต็ม ได้ค่ะ ไปซื้อมากินก่อนน้ำลายไหล โดนเบียดอ่ะ เนี่ย หนูยังไม่หายเลย โดนหยิก จองเข้าพ่อหยิกพร้อม เลือดกระดอ ระบมเลยค่ะเมื่อวาน แนวเล็บเนาะเล็บหยิกเนาะ อืม อืม เลิศมาก ไปซื้อมากินนะคะ ไปซื้อมากินนำกัน <laughs> มาด่วนกันเลยนี่เลย ผู้เรากินเผ็ดว่าอะไรอยากกินน้ำเดียว นี่แหละเนี่ยมันแสบเนี่ยมันของแสบ นะคะ นี่บ่มุมแต่มะฮุง <coughs> อู้เสียงมากเลยว่ะ เสียงหนูแหบเมื่อวานแทบไม่มีเสียงพูดเลย พี่ปอกน่ารักเข้าชาร์จเร็วมากน้องโดนดึงใช่ ตกใจแหละตกใจกันทุกคนพี่ๆดนตรีก็ตกใจ เพราะตอนนั้นนะผู้จัดการคือกำลังถ่ายรูป ถ่ายรูปคนถ่ายรูป เวทีเพื่อจะส่งงาน แล้วนางก็คือมาดึง ดึงบ่พ่อหยิกพร้อมก็เลยห้องดังจังหน่อยหนูก็ตกใจเหมือนกันเพราะหนูกำลังร้องเพลงอยู่คือเสียซิลไปเลยจังหวะนั้น ตกใจมากตกใจจนสั่นอะ แล้วพอหยิกเสร็จแล้วคือนางเลิศนะ นางหยิกเสร็จแล้วนางเดินไปเลยเดินหนีไปเลย เพราะแม่แม่หน้าเวทีก็คือเข้าชาร์จ แต่เราดูว่าใครมาหยิกอะไรเงี้ยแต่แต่หยิกเสร็จแล้วปุ๊บนางเดินหนีเลย น่าจะไม่เมาค่ะน่าจะปกติดีเพราะว่า ดูจากสายตาดูจากอะไรด้วย ไม่ได้เมา คือตั้งใจเดินมาหยิกเลย แล้วก็หยิกเป็นระยะเวลานานด้วยนะไม่งั้นมันจะ ไม่งั้นคงไม่ลึกขนาดนี้ ผู้หญิงค่ะผู้หญิง <laughs> กลับมาหุ้งหนาโรงเรียนจ้ะ อืม อร่อยมากค่ะ โอ้ยขั้นเขียวกับยายีกันตัวพี่น้อง มันเสียบตัวมันเจ็บตัว หยิกบ่พ่อดึงพร้อมนี่ไหมกองพร้อมกองให้มันเลิกกว่าเก่าอ่ะ